อันนี้คือดราม่าเลยนะ
ดราม่าหรือแกเขาโดนขู่ฆ่านะ
ใช่ ไม่ธรรมดาอยู่แล้วมันคลั่งอ่ะ
กลับมาที่ประเทศ
มันคลั่งรักอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวปีนี้จะมีฟุตบอลยูโรท่านผู้ชมยังไงก็อย่าลืมเชียร์กันด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ฮะแต่ว่าตอนนี้ซัดมิรินด้ากันก่อนนะ ดูเกมมันๆตรงนี้ฮะ
แล้วก็มาดูBaconDream มา 7 for 1 กันก่อนคุณเชียร์ทีมอะไรอันนี้ผมนอกเรื่องนิดหนึ่งยูโรคุณเชียร์ทีมอะไรทีมชาติอ่ะ
ยูโรเหรอ เชียร์ไม่ค่อยมีนะ ผมไม่ค่อยได้ดู
แล้วก็ที่ดูบอลทีมชาติใช่ไหม
ใช่
อุ้ยแล้วเอ็ดวาร์ดไปทำอะไร เอ็ดวาร์ดไปโดนอะไรมา
เชียร์บอลรองดีกว่ามันกว่าเยอะ
โอ้โหแล้วซัดใส่บีตรงนี้ไปครับแต่เอ็ดวาร์ดเจ็บมากๆเลยน่าจะไปดวลตัวของทอสมาแล้วแต่ว่าบีตรงนี้ต้องถอยแล้วฮะ
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอานะ
จะมาทำใจดีสู้หมีอย่างนี้ไม่ได้แล้วครับ
สู้เสือดีกว่าสู้หมีเบาไปขี้ขู่เกินไป
ครับผมขอบคุณครับ ขี้ขู่เราหมีมันน่ากลัวเสืออีกพี่บอล
<laughs> โอ้จำได้เลยเลยเป็นแนท <laughs> หลังเป็นรู
<laughs> ไม่ขลัน
โอ้ด้านนี้มาดิ โชว์เขาให้นะเจอแม่แต่แม่จะเลื่อยเขาให้
ค่อยๆเคลียร์คลิปไปตรงกลางครับไข่โตะยังจะสวปมาเอาเงินได้นิดหน่อยนะตรงนั้น
คือสแวปมาชนนั่นนะ ไม่ได้ตีด้วยตีเดี๋ยวเดินออกไม่ได้ ยังถอยออกมาได้อยู่ฮะช่วงต้นเกมตรงนี้ฮะ
ครับ
laning phase เป็นเลร่าง carry ปะทะกัน แล้วเราแจกเสื้อกันอีกแล้วฮะอยากได้ฮะ
ครับผม เดี๋ยวขอทีมงานแล้วกันก็
ขอเลยแลกสูตรก็ได้อะ
ใช่เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอ
นี่สูตรยืมไปมา
แต่ด้านหน้าก็จะเป็นตัวของโลโก้สัญลักษณ์นะครับแล้วก็ทางด้านหลังก็จะเป็นเสื้อมิลินดานะ
ใช่
อู้ใส่ไปยกของเหมาะมากลอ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 ก
ยกของเข้าบ้านไง
ยกของเข้าบ้านยก
ยกมินิด้าที่สั่งมาเข้าบ้านไง
เงินเงินทองทอง ถูกต้องยกทางด้านของลังมิลินดาที่สั่งมาเข้าบ้านสวยงามมากเลย
ใช่ฮะ
โอ้ยังได้นกอยู่ไฮเอ็ดวันตรงนี้ ไม่ได้นะเป็นบีได้นะครับ snipe เข้าไปจังหวะสุดท้ายแล้วช็อตนี้ได้แค่ creep เท่านั้นด้วยครับ กลายเป็นบีที่ยังได้นกตรงนี้อยู่แล้วเกมเนี้ยสุดท้ายก็กลับมาตึงต่อฮะไม่ได้มีทีมไหนรีบเล่นตั้งแต่จังหวะต้นครับ
ใช่ฮะโดยความกดดันอยู่แล้วด้วยทางด้านของตัวของเอลสุ ยังไงดีดูฮะขึ้นสูงเลย เอ็ดวาร์ดปากมาตรงนี้ต้องใส่เกียร์ก่อนเลยฮะ
เจ็บนะเจ็บนะ เสีย sprint ไปแล้วครับส่วนใครที่ถามถึงซีน่าซีน่านั่งพักแล้วนะฮะตอนนี้หมดคิวแล้วนะครับ
ใช่ฮะซีน่าภาค2เกมพอแล้ววันนี้ระดับฝีมืออย่างซีน่านี่พักเลย
ครับผม นั่งยาวเลย
<laughs>
แล้ว
โอ้โห
ฟิกเกอร์หนี
มองไปผ่านหรือว่าซาต้าเอลสูนี่ต้องกระโดดข้ามหน่อไม้เลยฮะ
ครับผม
เดี๋ยวซีน่ามาฮะ
เกี่ยว ไม่ใช่ซีน่า
<laughs>
<laughs> ไม่ซีน่ามาเกจีตัวนี้มาเดินมาเดไปก้อนก่อนแต่ว่าเข้ายากเหมือนกันนะ7 for 1พอ support มันเป็นตัวของโอเมนที่มันต้องใช้จังหวะนิดนึงอ่ะในการที่จะทำอ่ะแอบเข้ายากอยู่ถ้าเป็นมีน่ามันจะเร็วกว่านี้
ใช่ฮะ ใช่ฮะสายตรงนี้เดี๋ยวถ้าใครคิดถึงซีน่าเนี่ยมีเกมเด็ดเกิดขึ้นจริงผมเอาซีน่ามาสวมเลย
ให้ซีน่ามาสวมให้ผ้าคนเดียวเลย
โซโล่เลยโซโล่เลย
แล้วบินซาตาตัวนี้เอเซนใส่เข้าไปตามมายกต่อมันเคจีที่พยายามที่จะยื้อไว้แล้วฟิกเกอร์ถอยกลับมาเป็นฟิกเกอร์ราคา10 บาทครับ
โอ้โหฟิกเกอร์5 บาทเลยสามารถผมมาเหมือนซื้อบิงมา 2,000 อ่ะใช้5
แต่ว่า
บาทอย่างเงี้ย
แต่แกก็ถอยออกไปไกล
ใช่
<laughs> ก็ได้ไกลอยู่ฮะจังหวะตรงนี้แล้วตามไปดันล่างกันต่อครับพี่บอลเบคอนดีม
ใช่ฮะลุยกันต่อเป็นข้อดีมาร์คมา จะอยู่ blue team เนี่ยจะได้ค่อนข้างดี
เสียคิวกอดไปแล้ว
ใน หลายๆเกมอะ
ครับผมอยู่ทีมแล้วเล่นดีนะตัวเมคอนทีมตัวเสียคิวกอดตัวนี้แอบ impact เหมือนกันนะเขาไดรป้อมได้สบายๆแล้ว7 9 4 1ตัวซีซีที่อยู่คิวกอดไม่ค่อยมี
นี่ไง งัดหน้าใส่หน้าหนึ่งทีดูดเลือดสวนแบบปาดปราดนึกว่าแวมไพร์ฮะตัวของคิวกอด
กดตัวนี้มาครับวอลลอดออฟกอร์แล้วยังวาร์ปถอยออกไปได้ใครตกอาศัยจังหวะนี้แตะเลสเลยครับ
แตะก่อนสะกิดนิดนึงมาไม่มายกรอยด้วยฉลามหนึ่งทีแต่งัดตามสวนตรงนี้แล้วมูลปอใส่หน้าดักตรงนี้ถูกทางแต่ว่า damage มันไม่ถึงอะด้านหลังมาแล้วปนวัตดึงเกี่ยวมามีคุยไหมไม่คุยฮะ
ได้แค่ KNG ครับ ถ้า KNG พาทีมชนะอีกในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็น2เกมที่เขาเล่นที่ชนะคือ fighter หมดเลยนะครับ
ใช่ฮะแล้วเลนดาเขาจะเหลือน้อยมากๆนะฮะ
เพราะว่า hero pool มาไปแชร์
มาเดี๋ยวฮะเอ้ ย
กดนะเบิลจะได้ไปก้อนเกี่ยวด้วยครับ
จะแซวผมไม่ได้ผมเปิดเกาะดึงหน้ามาทีนี้นี่ต้องคุยนะ
ยังไม่มีทีมไหนเสียชีวิตนะครับแต่ว่าในเรื่อง tower เนี่ยตัว BaconDream เก็บไปแล้ว1 tower
ใช่ฮะ บุกเหมือนเดิมบุกพังเลนล่างก่อนนะเลน carry แล้วก็ ไล่ไปต่อทีละป้อมครับ ใกล้ ได้เทพกันมาพอสมควรแล้วกับช่วงต้นเกมตรงนี้ใส่ได้ใส่ฮะ
ยังไม่บวกกันนะทั้งสองทีมรอก่อนครับ7 9 4 1ก็หาเงินเลยครับนาคอสในช่วง late game เนี่ยจะอันตรายมากๆนะถ้าเกิดเทียบกับตัวคิวกอดคือเป็นตัว late game เหมือนกันแต่ว่าคิวกอดด้วยโดนในเทมตัดเลือดด้วยนะครับแล้วก็ความสามารถในการ split push เนี่ยมันจะไม่สูงเท่ากับนาคอสนะครับ
โดนแน่ๆอยู่แล้วกับไอเทมตัดเลือด DCB ก็ไปแท็กกิฟเลนล่างครับฟาร์มเรื่อยๆแล้วติดเชฟเรสตรงนี้มารับชูเรียนทศตรงนี้มาชุดใหญ่แล้วปั่นด้วยตัวของวิกกี้ทอได้เดินมาตรงนี้ก็จริงด้านหลังไปเกี่ยวตรงนี้ได้สวยแล้วคุณไอบีทไหลมาด้านหลังปั่นแห้งๆหายมา2อีกศพหนึ่งมาไหมตัว3มาแน่ๆแต่ว่าตัวของไคโตะยังออกมาได้ดอกสุดท้ายตรงนี้ถึงไหมไม่ถึงแต่ว่าด้านล่างก็มีมวยเหมือนกันนะเอาดิดูตรงนี้กันต่อฮะตัวของไฮยาเตะฮะ
ล็อกเลยฮะ อูดาร์กโดมิเนียน ไคโต โตเกียว ชูริเคนทอส
Beast is the best เลยฮะ
เข้าไปเก็บตรงนี้พี่บอล
ปั่น
สวยงามมากๆปั่นนี่เป็นเครื่องซักผ้าเลยฮะกระโดดเข้าไปหมุนเก็บ damage ได้ทั้งหมดต้องชมปนวัตด้วยครับเข้าไปดาร์กโดมิเนียนตรงนั้นสวยงามมากๆครับ
โอ้ไม่ใจร้อนใช้ใจจังหวะแรกแต่ว่าใช้ในจังหวะกลับที่ไม่มี skill ไว้จ่ายและ cancel ตัวของคุณไอบินแล้วด้วยอ่ะ
แต่เข้าไปเอาเลสไม่ได้ครับเคนจิ
ได้เรสไปด้วยตัวของปานวัตบูบัฟก็เป็น จากที่คิวมาในจังหวะเมื่อกี้นะครับตัวของไฮยาเตะ
น่าจะเป็นจังหวะคินซิ่งยังไม่มีด้วยครับเล่นเร็วตรงนี้แล้วทำได้ดีครับเบคอนคือตัวของ KNG เนี่ยเขาเดินเยอะกว่า support ปกตินะคือเดินทุกเลนเลยทำให้การเงินตรงนี้มันไม่ได้ถึงขนาดที่จะได้ item support ชิ้นแรกครับ
ใช่ฮะเดลต้ามาแล้วกับเคิร์ดเดกเกอร์แล้วเกมนี้เอามาตัดเลือดนิดหน่อย
คีซิ่งต้องขึ้นเลยฮะไม่งั้นโดนจังหวะลักเป็ดเมื่อสักครู่นี่ลำบากเลยฮะ
โอ้โหไปเป็ดแล้วฮะ รักกบได้ไหม
จังหวะ ลักห่าน ครับผมแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครรักห่านแล้ว
ทำไมฮะ
เขาเพิ่งแพ้ไปเอ้ยแต่ว่าเขากำลังกลับมาแล้วนะ
<laughs> เฮ้ยคุณแซะแล้วนะ
ขอโทษ
<laughs>
แต่ช่วงนี้เขากลับมาแล้วใครที่เป็นแฟนนะหน้าของห่านแดงเอ้ย
เฮ้ย
นะฮะหงแดง
ผมว่าในช่องแชทเด็กหง
มีพี่เสกด้วย
ก็มีไม่น้อยเอ้ย
วันนี้มีพี่เสกมาดูด้วยผมเลยกล้าพูด
โอ้โห พี่เสกนี่เขาเอาผ้าคลุมนี่คือมาเป็นผ้าห่มเลยนะ
ใครที่เคยดู stream ของเสกซ่านักพากย์ ROV เนี่ย
อยู่ด้านหลัง
เขาจะเอาผ้าเช็ดตัว ใช่ไหมหรือเป็นม่านอะไรอย่างของเขาที่เป็นลิเวอร์พูลห้อยไว้ทางนั้นหลัง
นั่นแหละ เขาเอาไว้เช็ดตัวด้วยยังไม่พอเขาเอาห่มด้วย
ใช่ครับ อุ้ย
แถมไปไหนมาไหนเนี่ยเอามาคลุมรถอีก
ขนาดนั้น ไม่น่าเชื่อพี่เสก
โหนั่นคือเข้าเลือดเลยนะ
<laughs> แล้วตอนนี้
<laughs>
snipe ใส่แล้วดิบันเฮชไปครับเอ็ดวาร์ด ต่อไปฮะยังดึงประสิทธิภาพของเอลสูมาได้ไม่สูงเท่าไหร่นะเอ็ดวาร์ดตรงนี้ครับต้องดูภายในเกมมันต่อไป
หมุนไปรูปเกมช่วงต้นเกมก็ยังคุมได้ดีฮะ BaconDream ยังทำได้เหมือนเดิมอยู่และด้านนี้เอ้ยเกือบได้สปริตเซนติเนลฮะตัวของทางฝั่งของไคโตะ
นี่คือเกม championship point ของ BaconDream เราด้วยครับแล้วตอนนี้ทุกอย่างดูเป็นใจเขาทั้งหมดนะจากจังหวะไฟแรกที่สามารถทำแล้วทำได้ดีด้วย
ใช่ฮะ เวลาขึ้นมาแล้วครับกับชิ้นแรกเลยของเอลสูสำหรับในเกมนี้เด็กต้าเองก็รอจี้เหมือนกันแล้วโอ้โห
เกือบตาย
เกือบครับ
เจอ classic mage อย่างคลิกซี่เข้าไปครับเล่นได้ทุกยุคทุกสมัยที่ประเทศจะมารอดัก
แล้วเจอ ปากกาแทกขอนแดงแล้วจิ้มหนึ่งทีอีกทีหนึ่งวันฮิตวันฮิตโอ้โหเรียบร้อยฮะตามยังทันถ้าไม่ใช่ไฮยาเตะไม่รู้ว่าจะนั่งวินตรงไหนมาทันเลยฮะ
ไคโตะ ชูริเคนโทสครับเมื่อสักครู่แกใช้จังหวะลึกชึกคืบมาด้วยแล้วก็คุณไอบิทตรงนั้นไม่ได้ใช้แต่ว่าใช้ชูริเคนโทสเข้าไปปาดเก็บมาได้ครับ
เพราะเน้นห่างอ่านขาดเหมือนกันนะในการที่รอจังหวะว่าตรงนี้นะเขาน่าจะมาฮะ
แล้วเก็บคอสตันไว้ด้วยครับแชงเข้าไปรับก่อนเดมอนกิฟเลยไหมไม่ลั่นด้วยครับตรงนี้
นี่น่าจะไม่น่าจะใช่กระสอบทรายนะเด็กต้าตอนนี้
ครับ
นุ่มนิ่มเหลือเกินนะ
รอ item เขาก่อนเขาเพิ่งได้ทางหน้าของเคิร์ลเดสเกมเดียวเองอะเล่มเดียว
เล่มเดียวฮะ เพิ่งจะมาแต่ว่ามันจะไปต้องออกนะต้องออกจริงๆในเกมนี้
ต้องออกมาตัดเลือดหลายๆตัวครับทั้งคิวกอดทั้งมิน่าเอยทั้งโอเมนเอยที่จะดูดเลือดกลับคืนมาครับ
ใช่ฮะถ้ายังไม่ตายหน้าบ้านผมว่าพลังในเรื่องของการเคลียร์ wave ยังดีอยู่นะแล้วปล่อยให้ไคโตะได้มีการที่จะสวิตช์โยกได้ไปเรื่อยๆครับ
มี mage top tier กับซาต้าด้วยครับเกมนี้7 for 1เรื่องการดัน creep เคลียร์ creep ไม่น่ามีปัญหาครับ
ตอนนี้คนละพุ่มเลยฮะซ้ายคนขวาคนซ้ายออกก่อนเอลสูเหมือนจะเห็นฮะระยะนี้
เบคอนทีมก็ทำเกมบุกได้ไม่ได้อย่างใจเลยครับ
แล้ว มาแล้วผู้พันนะฮะอ้อมขวา
โดนเกี่ยวก่อนนะวาซ่าแต่บิน
พอ บินอยู่แล้วอ้อมด้านหลังปั่นแห้งๆเลยรวดเดียวซาต้าไปก่อนศพแรกคิกซี่มุนฟอลไหลมาแต่เป็นด้านล่างเหมือนจะไม่ถึงเท่าไหร่สู้ได้ปะ
คุณไอบิท
คุณบินพอฟิกเกอร์ไหลมาตรงนี้ยังไม่จบแต่เป็นตรงนี้มันไม่ถึงแล้วตกสุดท้าย KNG เกือบไปหวันนะ
สันไหนสักทีหนึ่งแต่ว่ามันโดนแค่คีบครับไปช่วยหน้าของบีตีคีบแล้วปานวัตรอคีบมาอีกชุดหนึ่งตรงนี้จะเอาป้อมกลางโยกไปเล่นกับทางด้านตัวของแชงเด็กต้าก่อนครับกลายเป็นบทบาทน้อยไปเลยพอเล่นเด็กต้าฮะ
ใช่ฮะ
แล้วต้องปล่อยให้เดมอนเนสเตอร์กระทำชำเราป้อมเลนขวาไปแบบที่ ล้มไปต่อหน้าต่อตาแล้วครับ
นี่ตีคนเดียวอยู่นานนะ ยัง ไม่สามารถที่จะเก็บตัวของ The Dead Monitor ได้เลยอะ ตรงกลางนี่ใส่สุดจริงครับผู้พันอ้อมหลังขึ้นมาบอกเลยเพิ่งทอดมาใหม่ๆอะรวบตึงมาตรงนี้หมุนฟอร์และ KG ไม่ได้อึดไม่ได้หนาขนาดนั้นไปก่อนเลยสำหรับ KG กุดบายแต่ว่ายังทิ้งทางด้านของ SMS ตรงนี้ไว้อยู่แรงเหมือนกันในการ trade ขึ้นมาครับเสียไป2ปนวัตกับทางด้านของไฮยาเตะโดน shutdown ด้วยไข่โตะอะ
ชนะ fight ครับพอเป็น fight ที่ทางด้านตัวของบีทไม่มีอิสระในการเล่นนะก็กลายว่าจะเป็นทางฝั่ง 7M41 ที่ทำได้ดีขึ้นมาจังหวะคุณนายบีทคือเหลือกินเหลือใช้มากครับเกมนี้ตัวของบีทแต่พอไม่ได้ใช้กลายเป็น fight ของ 7M41 ครับ
ใช่ครับไปโดนล็อกด้วยแหละจากการทิ้ง skill ไว้ก่อนที่จะไปทางฝั่งของ KNG ฮะ
KG เป้าหมายเดียวตอนนี้ก็น่าจะเป็นตัวของไฮยาเตะเนี่ยนะครับกิกซี่ก็ยืนไกลเกินไปนะตัวคิวก่อนตอนนี้ถ้าเกิดกดวอลโหลดออฟก่อนแล้วก็จะไม่สามารถปักได้ตลอดระยะเวลาการใช้
ใช่ฮะ
skill เลยเดี๋ยวนี้ผมเพิ่งรู้วันนี้เพราะผมพยายามจะปักอยู่ 3-4 รอบปักไม่ติดจนคิวกอดฝั่งตรงข้ามพิมพ์มาว่าเลิกปักเถอะ
ใช่ฮะ <laughs> นาย
นายนะอย่าปักเลยเราสงสาร
เปลืองอะนายฝากเราเปลืองเกิน ก็มาดิครับโอ้โหแล้วตัวที่ไม่อยากให้โดนดันโดนอีกอะ
ไปหลายข้อครับเนี่ยแล้วความน่ากลัวของนาคอสมันเริ่มแสดงผลแล้วครับดันคีแบบนี้ไฟนี้คนเยอะกว่านะ
เกี่ยวเลยเกี่ยวเล่นแม่ก่อนเลยแล้วด้านหลังนาคอสเข้ามาช้อนแกงไปแล้วจ้าขอไปก่อนด้านนี้ยังมีซาต้าบินโชว์เข้ามา damage ของทางฝั่งของเบคอนดีมันจะไม่พ้นแล้วดูครับพอ
DCB มา
DCB มาแล้วครับสัตว์ป่าอย่างทางด้านของบริสชอโดสเตปตามมาจิ้ม1จิ้ม2เดี๋ยวเหลือเกินวิ่งมาคุณบินยัดตรงๆแห้งๆแล้วมาดิ
คุณนายบิดได้ฮะ โอ้โหแล้ว เข้าทั้งชุดครับชูริเคนทอตัวนี้ใส่ตัวเคนจีครับพอพ่อมาฮะตัวของ DCB ครับนั่นของบีทขยับมาเข้าไฟด้วยแล้วชูริเคนทอสเป็นคนหนึ่งที่ชูริเคนทอสได้แม่นมากๆครับตัวของบีท
skill หนึ่งเหมือนกดใส่ตัวโดนตลอดแทบจะทุกเม็ดแทบจะไม่พลาดเลยแล้ว
แล้วไป Dark Slayer แล้วด้วยครับ
ไม่เอาฮะเหมือนเอาไม่เอาเอาไม่เอาอ่ะก็ได้
แล้วลอยมาเจอก็จริงแต่เนี่ยนะเก็บได้แล้วครับ
โอ้ยอะไร ยังหาจังหวะโยกก่อนเหมือนกันจะไม่เปิดตัวที่ไม่น่าเปิดนะ
ครับ แต่ว่าต้องเอาแล้วแหละจังหวะนั้นมันปักได้แค่นั้นนะครับคือพอเป็นโอเมนที่เป็น support เนี่ยมันก็จะไม่ได้ทน damage อะไรได้ขนาดนั้นครับแล้วชิ้นต่อไปกำลังจะขึ้นล็อกชิลอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนครับถ้าเกิดโอเมนได้อยู่ใน fight นานกว่านี้ได้สร้าง CC เพิ่มอ่ะ 7 for 1 อาจจะทำได้ครับเพราะ CC เขาต่ำเหลือเกิน
ใช่ฮะแต่ในเรื่องของ damage ของ carry ถ้าได้ fight กันเข้ามานัวๆจริงให้ยาเตะจะรีได้ไวกว่าเยอะเลยฮะแต่ถ้าได้นวดกันแบบเนี้ยเอลสุก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเหมือนกันนะ
เอ็ดวาร์ดยังไป save creep ตรงนี้กลับมาได้ครับการเงินทุกบาททุกสตางค์มีคุณค่าครับมีสลึงพึงมันจบไปครบบาทย้ายขาดสิ่งของต้องประสงค์นะครับ
มาเป็นสาระมาเป็นกร
เคนจีเดินเหมือนมีเพื่อนฮะซึ่งก็มีจริงๆครับทางด้านหลัง
จะรวบตึงตรงนี้ด้านบนเหมือนเห็นแล้วเจอตรงนี้ค้อนแดงแรงฤทธิ์ใส่หน้าไปก่อนแล้วฟิกเกอร์เสียไป
ไคโตะ เอ็ดวาร์ด flick เลยฮะไม่งั้นจังหวะนั้นอาจจะโดนโอมาสไลด์ตามมาเก็บได้แล้วนี่เป็นไง
โอ้
โอ้โหระบบการเปลี่ยนช่อง
โห อินโฟเฟสปาดมาตรงนี้บอกเลยว่าฟันแบบอินโฟเฟส
ฟันแบบยังไงอินโฟเฟสฟันยังไง
ฟันแบบมันๆ
เอาฟันแบบเข้มๆครับถ้าฟันแบบมิรินดาคือฟันแบบซ่าๆ
ใช่ฮะ
สร้างสรรค์ความสุขในทุกวันคิดไส้โลกสนุก
ชงเข้มจริงฮะนึกว่าอินโฟเฟสเปิดร้านกาแฟ
ครับผม ถ้าฟันแบบอวก็คือฟันยังไงดีล่ะ <laughs> ฟันแบบวิจัยวิจัย
เฮ้ย เฮ้ย
วิจัย
พูดได้คำเดียวว่าเฮ้ย มาดิมาไม่มาขึ้นไม่ขึ้นเหมือนจะไม่กล้าขึ้นแล้ว KNG มีความกระสันนะต้องการเหนียว ไม่ดึงดีกว่าเลือดไม่พร้อมเท่าไหร่อะ
แล้วซาตาเกือบจะไปโดนเกี่ยวแชงรับหน้าอยู่ครับตอนนี้ต้องให้แชงเข้าไฟทุกไฟนะเดมอนกิฟทันไหมเดมอนกิฟ
อู้อู้อู้ อึดอย่างหนา
ทันอยู่ทันอยู่
แล้วเลือดกลับคืนมานี่คือกระสอบทรายอย่างแท้จริงของ ROV และด้านนี้ยังไม่เหลือคีปให้ในการที่จะขึ้นด่านตรงนี้กันต่ออะ
ยังเคลียร์ creep ได้แต่ว่าเดมอนกิฟต้องรอ cooldown แล้วครับตอนนี้จะไปย้ำได้หรือเปล่าก็กระแส creep มันก็ยังไม่ถึงครับถ้าเกิดจะไปได้ก็มีทางด้านเลนขวาที่ดันกันอยู่แต่แชงก็กลับมารอเคลียร์แล้วฮะ
ใช่ฮะ ขวาอาจจะผ่านตลอดก็จริงแต่ว่าเซเว่นอาร์มฟอร์วันต้องการเกมที่2ของตัวเองก่อนนะการสุดชีวิตเกมตอนนี้ดูดีสูสีจริงๆฮะเงิน 3,000 ไม่มีผลแล้วนะ
แล้วสนุกขึ้นเรื่อยๆครับ BaconDream หนทางเป็นแชมป์มันยากแล้วไปเกี่ยวตรงนี้แชงไปหลุดครับ
เฮ้ยซิเวนเฮด
โอ้โหแล้วโดนแบบนี้กลายว่าหน้าเกจีเสียตามไปต่อเอเซนหนีไปด้วยบินไปด้วยโดนเกี่ยวมาเข้ามากดธนาจาไม่เบสเก็บได้1ธนากิซี่แกกดธนามาฟอร์แช่ได้ก่อนเก็บได้2ไคโตะแต่ว่าบีทไปได้
ด้านหลัง อุ้ยคุณเดวิด โอ้
double kill มาสวนมาฝั่งของธนาเซเว่นฟอร์วันเสีย3แบบนี้ tower อาจจะกันไม่ได้แต่ว่าตัวนาคอไปตัดป้อมเลนกลางแล้วบอกให้แชงรับหน้าที่ในการกัน3คนนี้ต่อไป
เฮ้ยจบได้นะ จบได้นะ
แล้วไปยังไงแชงหล่นไปแล้ว
ขวานลอยตามหน้ามาแต่ว่าดาวที่มันตกตรงนี้มันรุนแรงกว่าใครโตจะยามสวนแล้วตรงนี้ไปไม่พ้นตัวของมูดปอแล้วคีปก็ยังถูกเคลียร์หมดเวฟ2มาแล้ว
แล้วกำลังจะตาย แต่เว็บ 2 มา
10 วิ 10 วิเร็วสุด7วิ
จังหวะแชมป์หรือเปล่านี่คือ minute of champion ของ BaconDream หรือเปล่า7วิไม่ทันนะ ไม่ทันและเคนจีเกิดก่อนตรงนี้ DCB เข้าไปตีตัดเคนจีไม่รู้จะทำอะไรแล้ว
ปัด
BaconDream คว้าแชมป์ไม่ได้พร้อมเงินรางวัล 200,000 บาทจากสนามวี University Sport Championship 2020
วู้ฮู้BaconDreamมา4-1เกมสำหรับในวันนี้เซเว่นแอร์พวันทำมาได้ดีที่สุดแล้วในเกมนี้บอกเลย fight สุดท้ายยังไม่ได้ตัดสินอะไรว่ามันใครจะชนะ 100% ยังเป็น2
ครับ
fight ที่เราได้เห็นกันมากกว่าคุณไดวิทเทไปด้านขวาตัวคิกซี่เอาตัวรอดจากด้านซ้ายตัวนาคอสก็ยังไม่ตายแต่ว่าคีฟที่เป็นเบนใจทำให้เขาเป็นแชมป์ไปอะ
เดมอนกิฟมาไม่ทันครับคือแชงก็ต้องเป็นคนรับหน้าที่ตัด creep แล้วแหละเพราะว่าตัวนาคอไปตัดตรงกลางมาให้เขาไม่เสีย2ป้อมแต่สุดท้ายเสีย Nexus เลยครับรวมถึงจังหวะสุดสวยของตัวไปลาจ้าหรือว่า QQ ด้วยกดทางหน้าออกมาฟอร์แช่แข็งอยู่ตรงนั้นจำไม่เบสฟันเข้าไปไม่ถึงเนี่ยยังตามไปจ่าย damage ใน fight ได้ต่อฮะ
พลังของคิกซี่เราได้เห็นเลยว่าใน fight มันค่อนข้างมีแผกมากกับมูนฟอร์เข้ามาด้านหลังเล่นลำบากจริงต่อให้อยู่ในจัสมินเบดก็ตามอะ
แล้วเป็นจังหวะดักด้วยครับของทิปเปิลเฮชตรงนั้นครับ ขอปึบเรียกเพื่อนตามมาเล่นครับว่าซ่านแกเอเซนแล้วบินไปถอยไปบินไปถอยไปก็โดนตามอยู่ดีครับบีโดดเด่น